ดูกันต่อครับความมันของคู่นี้ครับระหว่างวิชากับซาลองลอง โอ้โห ลองลองก็ไม่ยอมครับท้องมาท้องไปเอาครับใครจะเหนือกว่ากันครับระหว่างไก่ล่าพม่าครับซาลองลองครับ วิชาครับโอ้โหผมลากผมต้นผมต้นคุณล่างครับคู่นี้ครับไม่หยุดกันนะครับโอ้โห คู่นี้ถ้ามีการดุเดือดครับพี่คู่นี้ไว้ครับ โอ้โหดูเดือดแน่นอนครับดูว่าใครจะน็อกใครครับมาดูครับต้องติดตามครับคู่นี้ รับหักรับโค่นได้เสียครับโอ้โหใครจะทนกว่ากันครับ วิชาเป็นฝ่ายเดินครับ ลองลองครับตั้งรับเหนียวแน่นครับตั้งรับเหนียวแน่นครับเอาครับ โอ้โหเดินติดครับเอาครับไม่มีการหายใจแล้วต้นคอเลยทีเดียว ครับลำตัวไปลำตัวไปครับไม่หยุดกันเลยจริงๆนะครับโอ้โหคู่นี้คู่ดูเดือดแห่งปีเลยครับ ผู้หนึ่งจัดไว้และสูสีสนุกมากครับ ผู้หนึ่งชัดชัยสารพินครับจัดมวยวันนี้ วิชัยครับวิชัยไปเดินเข้าหาเซลลองก็รอดักครับรอดักไม่ถอยนะครับรอดักบวกเลยบางทีก็เดินเข้าหาด้วยครับโอ้โหเวียงมาเวียงไปครับ ฮุกมาฮุกไปพัดมาพัดกลับครับโอ้ยเอาแล้วครับอยู่ใครจะตั้งอึดตั้งทนอยู่กันครับ กองเชียร์ทั้งคู่ไม่ธรรมดาครับโอ้ย เอาครับใครจะเหนียวครับใครจะเหนียวครับใครจะทนใครได้ครับตอนนี้ครับใครจะทนใครได้ครับต่อยไม่หยุดทั้งคู่ครับอยู่ที่ว่าใครจะทนลำหักลำโค่นดีเหมือนกันครับตอนนี้ โอ้โหก็เป็นเรืออยู่แล้ว ดูหัวเรือเลยครับตอนนี้โอ้โห ต่อยไม่หยุดจริงๆครับต่อยไม่หยุดกันเลยนะครับสามนาทีเต็มๆครับ ครับเป็นฝ่ายเดินเข้าหาเลยครับพี่ชายครับเอาครับโดนท้องมีอาการครับเอาแต่ฮุกมาแล้วสารเราลองเขาสู้มาแล้วครับโอ้โหคู่นี้ครับดูเดือดครับโอ้ย ครับ หายใจรถต้นคอกันเลยทีเดียวนะครับวิชายเริ่มกลัวโอ้ยเอาพัดสารลองโต้ฮุกไปครับคุณมาผมไปคุณมาผมไปเลยครับเอาครับ โอ้โห ตอนนี้เอาครับ เอาครับ ไม่ได้อะไรมากันครับตอนนี้ กรรมการให้คะแนนลำบากแล้ว คู่นี้กำหนดหกยกนะครับ วิชัยฝ่ายเดินเข้าหาครับสารลองลองก็ดักได้ดีครับเอาครับ ต้นยกของวิชัยปลายยกเป็นของสารลองลองไปแล้วครับ สิบวินาทีสุดท้ายสิบวินาทีสุดท้ายทำได้ล่างครับคุณมาโอ้ย ใครเอาลองไปตีครับซ้ายขวาไปหมดยกที่สอง ขอเสียงตบมือให้กับนักมวยทั้งคู่เลยครับ โอเคครับ